อ่าคือเมื่อกี้แบบเมื่อกี้ไปกินข้าวที่ห้องไข่หวานใช่ปะคือจะบอกว่าซิทคอมเยอะมากคือ มันเป็นแบบแล้วพวกเราก็จะชอบแบบว่าถ่ายเก็บไว้อะทุกคน แบบเฮ้ยขออีกรอบขออีกรอบอะไรเงี้ยถ่ายเก็บไว้ เดี๋ยวรอดูเลยน้องน่าจะลง ไอ แอม มั้ง คือมันจังหวะซิทคอมในการกินแล้วก็ทุกอย่างอะมันตลกไปหมดเลยอะ ไม่คือเมื่อกี้ใช่ป่ะคือเมื่อกี้หนูแบบเข้าไปล้างมือในห้องน้ำกับไข่หวานเออน้องแบบไปล้างต่อน้องไงคือน้องล้างเสร็จปุ๊บหนูก็ไปล้างเข้าไปล้างปุ๊บแล้วทีเนี้ยไข่หวานอะก็เดินออกจากห้องน้ำใช่ป่ะแล้วประตูมันก็แบบแง้มๆไว้แล้วทีเนี้ยไข่หวานเดินไปปุ๊บแล้วอยู่ดีก็หันหน้ามาหาหนูหนูก็แบบตกใจว่าแบบอะไรเงี้ยแล้วไข่หวานว่า นึกว่านึกว่าแบบนี้นี่ดึงอะไรเงี้ยเปล่าก็คือเหมือนเสื้อน้องไปเกี่ยวกับประตูตรงเนี้ย ตลกมากทุกคนแล้วแบบหันหน้าแล้วก็มองหน้ากันแล้วก็แบบ หัวเราะใส่กันอะทุกคนตลกมากแล้วทีเนี้ยก็เลยบอกว่าไข่หวานขออีกรอบขออีกรอบเพราะว่าจะถ่ายเก็บไว้เป็นคอนเทนต์อะไรเงี้ย คือแบบจังหวะเมื่อกี้คือแบบฮาจริงทุกคน เหมือนไข่หวานจะเดินไปแล้วแบบเดินไม่ได้อะทุกคนแบบมันติดอะมันติดแล้วก็หันหน้ามองหนูแล้วก็บอกนึกว่านี่นี่ดึงไว้อะไรแล้วแบบนี่ก็แบบล้างมืออย่างมือมือคาอยู่อ่างเงี้ยแล้วก็ฮะอะไรเงี้ย ใช่เสื้อเกี่ยวประตู แล้วก็แบบมีอันหนึ่งคือหนูอะกินไก่ใช่ปะแล้วทีนี้หนูก็จะแบบฉีก หนูก็ฉีกมามันใหญ่มากก็แบบฉีกใช่ปะแล้วก็เอาแบบกระดูกมา <laughs> ส่วนกระดูกอะ เออแล้วก็มันก็เป็นเนื้อติดกระดูกอย่างนี้ใช่ปะแล้วหนูกำลังจะจิ้มซอสอะไรในเนื้อแบบร่วงฟลุปออกมาแล้วเหลือแต่กระดูกอย่างเงี้ยแล้วทุกคนแบบแล้วทีนี้น้องๆก็แบบเห็นในจังหวะนั้นแล้วก็มองหน้ากันแล้วก็แบบหัวเราะกันนะ ก็คือแบบเรื่องอะไรแบบนี้มันจะเกิดกับหนูคนเดียวไง ตลกจริง ใช่แล้วคราวนี้ก็เลยพี่นี่ถือค้างไว้นะเดี๋ยวหนูขอถ่ายรูปก่อน <laughs> แบบถ่ายรูปตอนที่แบบว่าเนื้อมันมันร่วงจากกระดูกแล้วหนูก็ถือแค่กระดูกอย่างเงี้ย จริง เป็นการกินไก่ที่แบบว่าอันนี้จริง โอ้ยนึกแล้วหาแล้วก็มีอีกมีอีกมีอีกก็คือ เหมือนฟ้าใสใช่ปะ มันหนูหาถุงซอสอะไรเงี้ย ฟ้าใสเห็นถุงซอสพี่ป้าทีเนี้ยหนูก็แบบอ๋อนี่ไงถุงซอสอะไรเงี้ยมันเป็นถุงขยะที่แบบป้าใส่อะใส่กระดูกอะทุกคนกระดูกไก่ที่กินแล้วหนูเปิดมาแบบมีแต่กระดูกอะทุกคนแล้วมันตลกอะ แบบนี้หาถุงซอสแล้วได้ถุงกระดูกไก่มา จริง แล้วก็มีอีกด้วย บอกละมีเรื่องเรื่องราวมันเยอะมันต้องแบบค่อยๆรื้อฟื้น คือแบบว่ามันเป็นห้องนี้ใช่ป่ะแล้วเป็นประตูแบบติดแล้วพี่เออาร์ก็จะนอนอีกห้องนึงฝั่งนี้อะไรทีเนี้ยหนูก็แบบว่า เหมือนพี่อาร์เข้ามาอีกห้องนึงของไข่หวานใช่ไหมหนูก็ อ้าวก็ทักอ้าวแล้วก็อยากเห็นห้องพี่อะเลยหนูกำลังจะโผล่หน้าไปพี่อาร์ปิดประตูใส่หน้าหนูปึ้งอย่างเงี้ย ก็คือแบบเป็นจังหวะที่แบบว่าซิทคอมมากคือกำลังจะแบบชะโงกหน้าแบบไปดูบรรยากาศห้องอะไรโดนปิดประตูใส่เฉยเลย เออ คณะตลก ใช่แล้วพวกเราก็แบบว่าขออีกเทคนึงเดี๋ยวจะถ่ายเก็บไว้ เออเออแล้วก็เหมือนประมาณว่าฟ้าใสอะขอคณิงกินไก่มันเป็น แรปไก่อะมันเคบับไก่ใช่ปะเออแล้วก็ พี่คณิงขอกินหน่อยสิแล้วพี่คณิงก็ว่าเออเอาสิแต่พี่ยังไม่อิ่มนะ เอาเลยก็คือในใจก็คือพี่ยังอยากกินอยู่อะไรเงี้ย แต่น้องแบบว่าขอขอกิน ไม่ไม่แต่ว่าหน้ายังไม่ได้ชนประตู แค่แบบปิดใส่หน้าอย่างงี้เฉย ใจเย็นน้องไม่ได้ดังหายน้อง ไม่แต่วันเนี้ยคือหนูขึ้นเครื่องใช่ปะ คือหนูมาจากอุดร มาลงกรุงเทพแล้วทีเนี้ยคือทุกคนเก็ตป่ะว่า คือเวลาเราแบบว่า เราอยู่ข้างนอกนั่งด้านนอกสุดใช่ปะเราอ่ะก็ต้องแบบออกให้เร็วที่สุดอ่ะเพราะว่าหนูเกรงใจคนด้านในอ่ะแบบเขาต้องเอออยากรีบออกแน่เลยหนูก็ออกใช่ปะหนูก็แบบรีบมากแล้วทีนี้หนูก็ต้องแบบเอากระเป๋าข้างบนอ่ะแล้วทีเนี้ยกระเป๋ามันตกใส่จมูกหนูอะแบบ <laughs> หนูก็เลยทำท่าแบบโอ๊ยไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บ <laughs> แต่ก็อายอยู่อายอยู่แต่แบบมันตกใส่อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็แต่ในใจคือเจ็บนะดีนะที่มีแมสอยู่อะไรเงี้ย ใช่ก็เลยก็เลยแบบรีบรีบเดินไปเลยเพราะว่าแบบว่าเกรงใจคนด้านหลังกลัวเขารอ